สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับเกม Champion of the Field นะครับหรือว่า COF นะครับเป็นเกมฟุตบอลนะครับผมของค่าย NetEase ของเรานี่เองนะครับนานๆที่ NetEase เนี่ยเขาจะทำเกมแนวกีฬาออกมานะครับคือเป็นเกมที่มาใหม่แล้วก็เพิ่งเปิดทดสอบรู้สึกว่าน่าจะถึงวันที่ 24 มั้งนะครับไม่แน่ใจนะ โอเคตัวเกมเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็เปิดทดสอบใน store ไทยด้วยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเล่นกันให้ดูสักแมตช์หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าตัวเกมเนี่ยเขามีลูกเล่นอะไรที่น่าสนใจมากสนใจบ้างนะครับผมซึ่งมีเยอะพอสมควรเลยนะครับลูกเล่นของเขาเนี่ย นะครับถือว่าใช้ได้เลยนะเกมเนี้ยใครที่ชอบเล่นเกมแบบ ฟุตบอลเนี่ยเราว่าใช้ได้เลยนะ โอเคครับ มาดูกันนะครับว่า ตัวเกมเขาจะน่าเล่นน่าจะถูกอกถูกใจใครหลายๆคนเลยนะ โอเคทีมอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค จัดไปครับ โอเค มาเริ่มกันเลยครับผม โอเคครับแย่งมาแล้ว คือบางช่วงเนี่ยเขาก็ตัวเกมเขาเนี่ยจะมีอาการแหลกๆกระตุกบ้างนะครับผมโอ้เข้าแล้วฮะ <laughs> เรียบร้อย ตัวเกมเขาก็ยังอยู่ในช่วงเบต้านะครับเราก็ต้องทำใจเนาะ อาจจะมีบางทีก็แบบค้าง1วิ2วิอะไรเงี้ยนะครับ จัดไปครับผม 1-0 ฮะ โอเครอบที่2เราจะเอาสัก2ลูกก็พอแล้วนะ โอเค แย่งมาได้ครับ ส่งไป คือผมเพิ่งเข้ามาเล่นแค่3แมตช์เองนะครับผมยังไม่ค่อยคุ้นยังเล่นไม่เก่งเท่าไหร่นะฮะ โอเค ซ้ำ ไม่โดนไม่เข้า โอ้โหสไลด์เลยครับ อย่างน้อยเราได้ลูกหนึ่งก็ยังดีนะฮะ จัดไปครับผม ไปลุยลุยลุย เปิดขึ้นไปครับ อึ๊บเรียบร้อยฮะเรียบร้อย เรียบร้อย โอเค 2-0 ฮะ แหมลูกนี้สวยนะครับเปิดสวย โอเค เขาจะมีภาพย้อนหลังให้เราดูด้วยนะครับเหมือนเกมฟุตบอลทั่วไปเลย เอาอะไร ฟาวนะฮะ มาร์ฟเข้าไป เฮ้อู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 ้เดี๋ยว ไปครับผมเตะออกไว้ก่อน ไป ลุยครับผมเอาคืนฮะ คือเราก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมฟุตบอลด้วยนะครับเล่นไม่เก่งก็ อย่าว่ากันนะฮะ จัดไปลุยข้างบน ซิกแซกซ้ายขวาครับตอนนี้ <laughs> เปิดขึ้นไปครับ ยิงครับโอ้โหเรียบร้อยอีกนะฮะ 3-0 นะฮะ 3-0 แล้ว อย่างสวยครับลูกนี้3ลูกแล้วครับผม โอเคครับ อย่างสวยเลยฮะ จัดไป28 นาทีแล้วนะครับสำหรับครึ่งแรกนะฮะ28 นาทีภายในเกมนะ ไม่ใช่เวลาจริง โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ฟาวอย่างเดียวเลยเว้ยเฮ้ย พูดไปด้วยเล่นไปด้วยมันก็จะ งงๆหน่อยนะฮะ โอเค อาจจะพูดน้อยนะครับ ต้องใช้สมาธิในการเล่นนะฮะเกมนี้ มาเปิดขึ้นไป เปิดครับ ไม่โดนครับ ซ้ำครับ ไม่เข้าซ้ำ ออกค้าง เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อย แม่เมื่อกี้ค้างนะครับผม อย่างสวยอ่ะ อย่างสวยอ่ะลูกเนี้ย <laughs> อย่างสวยเลย นี่นะครับผม ยิงไม่เข้าก็ซ้ำฮะ โอเค 4-0 โอ้โห ดูแล้วไม่น่าจะตามเราทันแล้วแหละ น่าจะเป็นบอทนะ เพราะว่าเกมมันยังอยู่ในช่วงทดสอบอยู่เขา ปล่อยบอทมาเยอะเกินนะ <laughs> จับคู่ไม่ค่อยจะเจอคนหรอก โอเค ไปลุยต่อครับ เอาสัก10 ลูกเลยไหมเนี่ย โอเคโอ้โหออก หมดเวลาพอดีครับ มา ลุย จัดไปครับดูซิว่าครึ่งสองเนี่ยเราจะยิงได้กี่ลูกนะฮะ ส่งขึ้นไปมงโอ้โหมงโอ้โห พลาดเลยนะครับผมมง ช้าเกินไปนะครับมงไม่แรงเลยอ่ะ ได้ไหมได้ครับผม ไปครับไปครับเปิดครับ จัดอีกที่ จัดอีกที่โอ้โหมงช้า มงช้ามากเลยมงไม่แรงเลยอ่ะ ไม่ได้ครับ คือถ้าเกิดเรากดปุ่มตรงกลางที่มันเขียนว่าปกป้องเนี่ยมันจะวิ่งหาบอลอัตโนมัติเลยนะครับ เราไม่ต้องไปเสียเวลาซ้ำครับ ออกเฉย ออกเฉย เอาใหม่ อย่างน้อยเราก็ได้ 4-0 แล้วนะครับผม ไม่กลัวละไม่น่าแพ้แล้วแหละเรา โอเค ส่งขึ้นไปครับ มา ปึ๊บเปิดครับ ยิงครับ ซ้ำอีกที่เรียบร้อยฮะเรียบร้อย เรียบร้อยอีกแล้ว 5-0 5-0 นะฮะ เล่นกับบอทเอาอะไรมากนะครับ 5-0 แม่ เฮ้ย เอาสัก10ลูกได้ไหมวะเนี่ย60 นาทีแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะยิงได้หรือเปล่า ส่งไปครับเข้าล็อกกลาง นี่ครับส่งไปอีกทีนึงยิงโอ้โหช้า ยิงค่อยไป ไม่ได้ครับ โอ้โหโดนมัน เรียบร้อย ส่งไป ขออีกสักลูกได้ไหมขออีกสักลูกได้ไหม เปิดครับ ขออีกสักลูก ยิงเรียบร้อยเรียบร้อย ได้อีกหนึ่งลูกแล้วนะครับ 6-0 นะฮะ มา ส่งสติกเกอร์ก็ได้นะครับ 6-0 แล้ว 6-0 เอาสัก10ได้ไหม ไม่ได้นะครับน่าจะไม่ได้หรอกอีกเหลืออีก10 นาทีนะฮะ10 นาทีภายในเกมนะ โอเค มาได้บอลแล้วฮะจัดไปครับ วิ่งไวครับผม รอเปิดครับ เปิดมาแล้วโอ้โหมัน ตัดมันได้ ขออีกสักลูกเถอะ ส่งไป จัดครับเรียบร้อย เรียบร้อย แม่ 7-0 แล้วไม่น่าจะตามเราทันแล้วแหละถ้าตามเราทันได้เนี่ยก็สุดยอดแล้ว โอ้โห 7-0 นะครับกะว่าจะเอาให้ได้สัก 10-0 ไม่น่าได้แล้วแหละนะครับ อีกนาทีเดียว โอ้โหหมดเวลาครับผม นี่เป็นยังไง เดี๋ยวเราออกไปดูข้างนอกนะครับว่าตัวเกมเนี่ยเขามีลูกเล่นอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งลูกเล่นเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ แจ่มแมวไปเลยนะครับเกมนี้ โอเคได้เงินครับ มา เดี๋ยวเราออกไปดูเมนูข้างนอกกัน ตัวเกมในภาพสวยมากเลยเมนูมันเนี่ยนะครับเมนูเขาสวยมากเลยอะ นักเตะนะครับก็จะมีนักเตะที่เรามีณตอนนี้นะครับผมนี่มันก็จะแบ่งเป็นนะครับแดนหน้าแดนกลางแดนหลังนะครับ แล้วก็ GK นะครับเนี่ยก็จะมีบอกนะฮะ แต่ละตัวเนี่ยเราสามารถที่จะอัปเกรดก็ได้นะครับผมนี่เราอัปเกรดได้นะฮะ จะเอาไปเลยนะครับอัปเกรดไป ก็จะบวก อันนี้ก็จะเป็นเหมือนฝึกพิเศษแล้วก็จะมี skill ด้วยนะครับผม skill โอเคเนี่ยมีให้เราดูด้วยนะฮะ skill แจ่มแมวไปเลยนะฮะลูกเล่นเยอะมากเลยเกมนี้ ถือว่าใช้ได้เลยนะ โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดทีมนะครับผมการสับเปลี่ยนนักเตะนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม แจ๋วแจ๋วไหมล่ะ นะครับ นี่ก็จะเป็นการตั้งค่าจุดโทษนะฮะ แล้วก็เราสามารถที่จะจัด แผนการเล่นนะครับ เนี่ยแล้วแต่เลยนะฮะ เพื่อนๆชอบเล่นแบบไหน จัดได้ตามใจชอบเลยนะครับที่มันมีให้เราเลือกนะฮะ โอเค ไปดูแมวมองนะครับแมวมองเนี่ยไม่แน่ใจว่าคืออะไรผมก็ไม่เคยกดเข้ามานะ น่าจะเป็น ลุ้นตัวนักเตะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองกดดูก่อน น่าจะใช่นะผมว่านะ น่าจะใช่ว่ะ ไม่นะครับผมได้นักเตะใหม่ นักเตะใหม่ฮะ เจ๋วไปเลยนะครับ ไปดูสโมสรกันบ้างนะครับผมสโมสรก็จะ มีชุดนะครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนชุดนะครับผมมีชุดที่เรา เลือก นะฮะ นี่เจ๋วไปเลย นะครับในชุดเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนรูปแบบของชุดก็ได้นะฮะ เนี่ยมีให้เราเลือกนะครับ แจ๋วไปเลยนะเกมเนี้ยโอ้โหเยอะมากเลยมีให้เราเลือกเยอะมาก นะครับเราสามารถที่จะพ่นสี นะครับเปลี่ยนสีนะครับไม่ใช่พ่น เปลี่ยนสีก็ได้นะฮะ เปลี่ยนสีเสื้ออะไรเงี้ยนะครับผม เนี่ยนะครับเราเปลี่ยนได้ เจ๋วไปเลย สีกางเกงนะครับเปลี่ยนได้ สีถุงเท้าอะไรก็เปลี่ยนได้หมดนะ นี่ก็จะเป็นปกเสื้อนะครับปกเสื้อ แล้วก็จะเป็นตัวอักษรนะครับชื่อ นักเตะนะครับ แล้วก็จะเป็นเบอร์นะครับประเภท โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือน ตัวหนังสือนะครับ เป็นตัวหนังสือเจ๋วไปเลยนะฮะลูกเล่นเยอะมากเลยเกมนี้ ยอมรับจริงๆเลย เราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรายบุคคลก็ได้ นะฮะ โลโก้นะครับผมโลโก้ตาทีมเราก็สามารถที่จะตกแต่งก็ได้นะฮะ ตามใจเพื่อนๆเลยนะครับ เนี่ยกดแก้ไขเข้ามาครับเราสามารถที่จะเปลี่ยนรูปแบบเลือกเอาเปลี่ยนสีก็ได้นะฮะตามใจเลย ถือว่าค่อนข้างที่จะอิสระนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ลูกบอลนะครับลูกบอลเราก็เลือกได้นะครับ แล้วก็ทีมไม่ใช่ทีมสนามนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ ตอนนี้ของผมมีอยู่3สนามนะฮะ ถือว่าใช้ได้เลยนะเกมเนี้ยนะครับ เมนูการเล่นนะครับผมเมนูการเล่นเนี่ยเราสามารถที่จะ สร้างเพื่อนนะครับ สร้างห้องไม่ใช่สร้างเพื่อนสร้างห้องเล่นกับเพื่อนได้นะครับอันนี้คือจุดเด่นของเกมนะแจ๋วไหมล่ะ นะครับ แล้วก็มีโหมดลีกให้เราเล่นด้วยนะครับ โหมดลีกนะครับลีกอิตาลีสเปน นะครับ ตัวเกมก็จะ มีประมาณเท่านี้นะครับเพื่อนๆสนใจเนี่ยก็โหลดไป test กันได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่สวัสดีครับ